สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาวราศีมีนทุกๆท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Saruta Payakorn กลับมาพบกับการทำนายดวงชะตาของชาวราศีมีนประจำเดือนธันวาคม ซึ่งเป็นเดือนสุดท้ายแล้วนะคะของปี 2564 ชาวราศีมีนคือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 15 มีนาคมถึง 12 เมษายนโดยคำทำนายนี้นะคะจะใช้โหราศาสตร์ไทยในการพยากรณ์ ซึ่งการทำนายดวงครั้งนี้นะคะเป็นเพียงภาพรวมของชาวราศีมีนเท่านั้น ดวงชะตาสำหรับชาวลัคนาราศีมีนในเดือนธันวาคมนี้นะคะ ดาวพฤหัสดาวประจำตัวของคุณในตอนนี้นะคะ ยังสถิตยังโคจรอยู่ในราศีกุมนะคะ ซึ่งเป็นภพวินาศของดวงชะตา ก็จะเป็นจังหวะเวลาที่เรียกว่าโลกส่วนตัวของคุณค่อนข้างสูง แล้วก็จะเป็นช่วงที่รักสันโดษเบื่อหน่ายสิ่งรอบข้าง บางคนก็จะมีเวลาที่ซุ่มทำบางสิ่งบางอย่าง เป็นจังหวะเวลาที่เหมาะกับการศึกษาค้นคว้ากำลังวางแผนการอยู่เบื้องหลัง แต่การที่ดาวไปอยู่วินาศนะคะ ก็ไม่ได้หมายความว่าเราจะไม่มีความสุขไปทั้งหมดนะคะ ดาวตนุรักษ์ไปอยู่ในวินาศบางครั้งบางคราว หมายถึงคุณมีความสุขกับสิ่งที่เรียบง่าย ได้อยู่กับสิ่งที่เราชอบ แต่คนอื่นไม่เข้าใจก็ได้ค่ะ ยังไงก็ตามแต่นะคะ ถือว่าช่วงนี้ถ้าคุณต้องตัดสินใจในเรื่องอะไรที่สำคัญมากๆ ชาวราศีมีนห้ามคิดเองเออเองนะคะ ต้องปรึกษาคนรอบข้างให้ดีก่อน แต่ในส่วนที่ดีนะคะ ก็คือเดือนนี้ดาวอังคารจะโคจรเป็นเกษตราธิบดี ทำให้ดวงการเงินของคุณมีความเข้มแข็งมากขึ้น คุณก็มีโอกาสที่ดีเกี่ยวกับการเงินสินทรัพย์ และก็ดาวศุกร์ตัวแทนการเงินของคุณนะคะ โชคลาภของคุณ ตั้งแต่ในวันที่ 3 ธันวาคม จะโคจรเข้าไปสถิตอยู่ในลาภะเรือนแห่งโชคลาภความสำเร็จ ก็ถือว่าโอกาสทองของคุณมาถึงแล้วนะคะ จะเป็นเดือนที่คุณมีความสุขในหลายๆเรื่อง จะมีบรรยากาศของความสนุกสนานเข้ามามากขึ้น สหัชชะลาภะ เพื่อนฝูงสังคมการเดินทางจะนำโชคดีมาให้ มรณะลาภะ จะทำให้บางคนมีโอกาสในการที่จะได้รับมรดกตกทอดนะคะ ได้เงินประกัน ได้ทรัพย์สิน หลายคนจะได้เดินทางท่องเที่ยวไปในสถานที่แปลกใหม่ เป็นช่วงเวลาที่หายท้อหายเบื่อหายเซ็งนะคะ เดือนธันวาคมก็นึกว่าเป็นเดือนส่งท้ายปีเก่าที่ชาวลัคนาราศีมีน คุณจะเฮงจะปังกับเขาบ้างแล้วนะคะ ส่วนด้านการงานนะคะ ถึงแม้ดาวการงานของเราจะอยู่ในวินาศ แต่ว่าในเรือนการงานกรรมะของคุณนะคะ จะมีทั้งดาวพุธและก็ดาวอาทิตย์โคจรเข้ามาสถิตอยู่นะคะ ดังนั้นถ้าเราพูดถึงในเรื่องของไอเดียความคิดสร้างสรรค์ การแก้ไขปัญหาปฏิภาณไหวพริบต่างๆ เดือนธันวาคมนี้ ชาวราศีมีนจะจัดเต็มเป็นอย่างมากเลยนะคะ ถึงแม้คุณต้องไปเจออุปสรรคปัญหา คุณก็จะหาหนทางในการที่จะเอาตัวรอดผ่านไปได้ การงานที่เคยผิดพลาดเสียหายไปก่อนหน้านี้นะคะ ก็อาจจะสามารถพลิกฟื้นสถานการณ์กลับมาจากร้ายกลายเป็นดีได้ หรืออย่างน้อยที่สุดนะคะ ในช่วงนี้คุณก็อาจจะได้ในส่วนของต้นทุนคืนจากสิ่งที่เสียหายไปแล้วก็ได้ สำหรับโครงการเก่าๆที่เคยพักเอาไว้นะคะ จะใช้เวลาช่วงนี้เอามาปัดฝุ่นโครงการใหม่ขึ้นมาได้ แต่ว่าในบรรยากาศของที่ทำงานนะคะ ช่วงนี้เรียกว่าจะมีทั้งมิตรและก็ศัตรูเข้ามาพร้อมๆกัน อาจจะต้องไปเผชิญอุปสรรคก่อนนะคะ จากนั้นจะได้รับความช่วยเหลือจากคนที่เก่งกว่า ภาพรวมการงานนะคะ ชาวราศีมีนอาจจะมีอะไรที่ให้คุณต้องทำอีกเยอะมากมาย คุณเองก็เบื่อกับปัญหาเดิมๆ สุดท้ายแล้วคุณก็สามารถที่จะประคองตัวเองผ่านมันไปได้นะคะ ส่วนด้านการเงินและโชคลาภนะคะ ถึงแม้ดาวการงานจะวินาศแต่เรื่องของการเงินต้องบอกเลยว่าจัดเต็ม เพราะว่าดาวอังคารดาวเจ้าเรือนการเงินของคุณ เขาโคจรได้มาตรฐานที่เป็นเกษตราธิบดีนะคะ อยู่ในภพสุภะ ภพแห่งความเจริญรุ่งเรือง ความดีงาม ความสุข ความสำเร็จ การเงินของเราก็เข้มแข็งเป็นอย่างมาก แล้วก็ยังโคจรอยู่ในเรือนที่ดีนะคะ ทำให้สภาพคล่องทางการเงินของคุณ เดือนนี้น่าจะดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัด คนที่มีกิจกรรมมีการงานที่เกี่ยวเนื่องกับต่างถิ่นต่างแดนนะคะ ทำงานต่างประเทศ ค้าขายออนไลน์ เดือนนี้ยอดค้าขายจะทะลุเป้ารายได้ก็จะดีมาก เครดิตทางการเงินนะคะ ก็จะได้รับการช่วยเหลือ คุณจะเป็นคนที่มีเงินทองพอใช้จ่ายนะคะ แล้วก็จะได้ใช้กับความสุขส่วนตัวอย่างเต็มที่ จะได้เที่ยวได้สังสรรค์ในช่วงปีใหม่อย่างสบายใจ นอกจากนี้นะคะ ดาวการเงินจะเข้มแข็งแล้ว ดาวศุกร์เขาก็ยังโคจรอยู่ในเรือนโชคลาภของคุณอีก เพื่อนฝูงสังคมการเดินทางจะเป็นสิ่งที่อำนวยโชคนะคะ ในการติดต่อเจรจาพบปะกับผู้คน จะเกิดลาภเกิดผล มีโชคจากการเดินทาง จากการเจรจาติดต่อเข้ามาในระยะนี้นะคะ ส่วนดาวเสาร์ดาวเจ้าเรือนลาภะที่เคลื่อนตัวไปอย่างช้าๆในตำแหน่งเกษตรก็ทำให้โอกาสดีๆของชาวราศีมีนนะคะ จะไปเกี่ยวข้องกับเรื่องของอสังหาริมทรัพย์ ไม่ว่าจะเป็นการซื้อเก็บไว้เก็งกำไร หรือว่าจะซื้อจะขายที่ดินสินทรัพย์ชิ้นใหญ่ในช่วงนี้ ก็เป็นโอกาสทองของคุณแล้วนะคะ เพราะว่าการที่จะเข้าไปแสวงกำไรจากสินทรัพย์ต่างๆ เป็นเรื่องที่ไม่ยากเลยสำหรับคุณ ส่วนด้านความรักสำหรับชาวลัคนาราศีมีน ดาวศุกร์โคจรเข้ามาเป็นลาภะก็ส่งผลในเรื่องของการที่คุณจะได้เป็นที่รักใคร่มีเสน่ห์กับผู้คนรอบตัว ใครที่ยังไม่มีคู่นะคะ คุณมีโอกาสจะได้เจอคนที่ถูกใจ อาจเจอคนที่คุยกันจากที่ทำงาน หรือว่าการที่ได้ไปทำกิจกรรมร่วมกัน การได้พบปะสังสรรค์กัน ตรงนี้ก็จะเป็นสื่อที่นำความรักมาสู่ตัวคุณ ส่วนคนมีคู่ความรักช่วงนี้แฟนคุณก็อาจจะบ้างานหรือว่าแฟนงานค่อนข้างเยอะ จนบางทีอาจจะมีเวลาให้กันน้อยมาก บรรยากาศของความรักจะดีมากแล้วก็กลับมาหวานกันอีกครั้งนะคะ ก็จะเป็นช่วงหลังวันที่ 26 ธันวาคมไปแล้วนะคะ เพราะว่าดาวคู่ครองจะย้ายเข้าไปโคจรอยู่ในลาภะ หลายคนจะโชคดีนะคะ จากแฟนได้ของมีค่าจากคนรักก็ได้ในช่วงปลายปี จบกันไปแล้วนะคะ กับการทำนายดวงชะตาของชาวราศีมีน ขอบคุณทุกท่านนะคะที่เข้ามารับฟัง ยังไงก็กดติดตามด้วยนะคะ จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปขอบคุณค่ะ